สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะวันนี้กลับมาพบกับเอเซอีกแล้วในช่องรถเก๋งมือสองน่าใช้นะคะวันนี้จัดรถเข้าใหม่ให้รับชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว High นะคะได้ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะนานๆจะเข้ามาทีแบบนี้เลยนะสภาพสวยเดิมกริปน็อตไม่มีกระดิกไม่มีขยับเลยสำหรับคันนี้แจ้งก่อนเลยเลขไมล์ สองแสน กิโลตามการใช้งานจริงนะคะไมล์แท้ไม่กอแน่นอนนะคะรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์คันนี้เข้าศูนย์ maintenance ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกจนถึง สองแสน กิโลเลยนะคะ รับประกันตรวจสอบได้ทุกจุดทุกมุมแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ราคาค่าตัว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพัน ปลายๆนะคะ ใครชอบใครตามหาอยู่ตัว High นะคะ จัดได้เลยนะ ออปชั่นเป็นไงพารับชมเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ รมดำแบบนี้เลย Daytime Running Light หล่อๆนะคะ แล้วก็ตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี มีให้ครบๆนะคะ กระจังด้านหน้าเขาจะได้เป็นสีดำนะคะ บอกเลยว่าระบายความร้อนได้ดี ตัวรถได้เป็นสีบรอนเทาสภาพสวย ป้ายทะเบียนได้กรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้ออลลอย two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ รัดด้วยยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสี่ ดอกยางเหลือลึกๆใช้ได้ยาวๆ ตัวล้อสวยสภาพเดิมนะคะ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทแน่นอนนะคะ กระจกด้านข้างพับและปรับไฟฟ้านะสีเทา สีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ได้กระจกเดิมโตโยต้าทุกบานแบบนี้เลยนะคะ มือเปิดได้เป็นโครเมียมด้วย มาดูภายในกันนะคะสำหรับคันนี้ภายในของเขานะ จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ ตัดกับสีดำสภาพสวยๆเลยนะคะ ปีกเบาะตึงๆนะคะ ไม่มีฉีกขาดไม่มียับไม่มีย่นแน่นอน สภาพภายในสวยๆนะ คอนโซลของเขาจะได้เป็นสีแดงตัดกับสีดำนะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ตัวนงตัวน็อตโครงสร้างเดิมนะคะนี่รับประกันได้เลยนะ รับประกันรถสวยถูกใจแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผ่นเพจตรงรุ่นนะได้รถปี สองพันยี่สิบ เลยนะ คันนี้นะมาดูตัวโครงสร้างกัน โครงสร้างนะคะเม็ดอาร์คเม็ดสปอตเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ รับประกันรถโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตัดต่อกอไม้มาอย่างแน่นอนนะคะใครตามหาตัวท็อปอยู่นะคะ จัดได้เลยนะ มาดูด้านหลังกันนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของเบาะตอนที่สองนะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ตัวบอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมกระทัดรัดแบบนี้มาพร้อมที่วางแก้วให้หนึ่งตำแหน่งตรงกลาง ตัวเบาะสภาพใหม่ๆตึงๆ ไม่เหมือนรถใช้งาน สองแสน กิโลเลยนะคะ บอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะคะ นี่ดูเม็ดอาร์คเม็ดสปอตนะ แกะให้ดูแบบนี้รีวิวกันให้ดูแบบเรียวๆเลยนะเผื่อพี่ๆอยู่ต่างจังหวัด ไม่มีเวลาเข้าดูรถจริงก็สามารถดูผ่านช่องทางของหนูได้เลยนะคะ มาดูด้านท้ายกันนะคะนี่บอดี้ตัวรถนะเหลี่ยมสันคมทุกจุดทุกมุมแบบนี้เลยนะคะไฟท้ายได้แบบเดิมโรงงาน multi-reflector คาดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้นะแล้วก็คาดด้วยเส้นโครเมียมยาวๆ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีให้สองตำแหน่งกล้องถอยมีให้แบบครบๆนะคะโลโก้เดิมทุกจุดตัวหนังสือต่างๆอยู่ครบนะ มาดูด้านหลังกันได้อะไรไปบ้างนะคะนี่ ตัวฝากระโปรงนะคะ เดิมตัวน็อตไม่มีกระดิกไม่มีขยับเลยตัวฟูกอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์ sealer เดิมทั้งหมดนะคะนี่ให้ดูตัวนงตัวน็อตได้เลยนะ ไม่มีรอยแกะนะคะ รอยเม็ดอาร์เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ รับประกันเลยนะนี่เก็บของได้เยอะมากๆนะยางอะไหล่มีให้แบบครบๆนะแม่ลงแม่แรงเครื่องมือต่างๆ ซีลทางมะพร้าวเดิมจากโรงงานนะคะ รับประกันรถไม่มีจมน้ำน้ำท่วมนะคะคันนี้นะ มาดูนะคะ ในส่วนของบอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมไม่มีรอยลักยิ้มให้เห็นอย่างแน่นอนเนี่ยคันนี้เก็บงานให้แบบเนียบๆเลย มือเปิดได้เป็น Smart Entry กุญแจได้เป็น keyless แล้วเรียบร้อย ระบบได้ central lock นะคะ แล้วก็เป็นปุ่ม push start แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้นะพวงมาลัยได้แบบ multifunction นะคะ สามารถควบคุมเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะจอกลางได้ระบบสัมผัส touch screen คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ T-Link ได้กล้องถอยมีให้แบบครบๆเลยนะคะ ได้แอร์ปรับออโต้ด้วยและได้เป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที ด้านในบอกเลยใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยนะ ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดไม่มีกระดิกไม่มีขยับแน่นอนนะ ใครตามหาอยู่นะคะ ตัวท็อปสุดในรุ่นต้องจัดคันนี้เลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพัน เท่านั้นมาดูห้องเครื่องกัน มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันสำหรับคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สภาพห้องเครื่องตามการใช้งานเลยพี่ๆขาแต่บอกเลยว่าใหม่มากๆนะสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะมอกหม้อนงหม้อน้ำสภาพดีสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มอย่างแน่นอนสายไฟเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะนะคะนี่ปั๊มเบ้าโช้คนะต่างๆอยู่ครบแบบนี้เลยนะ แบตเตอรี่เดี๋ยวเราดูแลให้ตัวนงตัวน็อตสภาพดีสมบูรณ์นะ รอยเหรียญบาทรอยเมคอาร์คนะคะ อยู่ครบๆเลยแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะ แล้วก็ฝากระโปรงเดิมทุกจุดไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ นี่ให้ดูตัวนงตัวน็อตนะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวต่อภาษีพรบให้แบบครบๆนะ ดูแลให้หมดก่อนส่งมอบนะคะ รับประกันได้รถสวยถูกใจแน่นอนนะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Vios นะคะ ตัวท็อปตัว หนึ่งจุดห้า ตัว High ได้รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้บอกตรงเลขไมล์ สองแสน แต่ช่วงล่างดีนะคะ ขับได้ปกติใช้งานได้ยาวๆอีกอย่างแน่นอนนะคะ ใครชอบใครตามหาอยู่จัดได้เลยนะคะ คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพัน ปลายๆนะคะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เรามีบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงฟรีถึงหน้าบ้านเลย หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากซื้อสดเรามีเล่มพร้อมโอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนใครติดตรงไหนสามารถแจ้งมาได้เลยนะ อยากเป็นเจ้าของคันนี้กดติดตามทักแชท inbox ไว้ได้เลยนะคะ รอบหน้าจะมารีวิว รถเก๋งสภาพดีสภาพสวยให้ได้รับชมอีกอย่างแน่นอน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ